เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ที่นี่แปลงนาทุ่งกุลาร้องไห้จังหวัดสุรินทร์นะคะ วันนี้พาพี่น้องมาดูนานะคะ กำลัง คลิปที่ท่านกำลังเห็นนี้คือ แปลงนาติดคลองนะคะ อัตราการงอกดีค่ะ ปีนี้เราลดต้นทุนการไถนะคะ คือรอบการไถ เราปั่นฟางแล้วก็ไถหว่านเลยนะคะ แล้วก็ลดต้นทุนการซื้อพันธุ์ข้าว อันนี้ อัตราการงอกดีนะคะ พันธุ์ข้าวแปลงนี้เราได้มาจาก แปลงแปลง โคกหนองนาทุ่งกุลาโมเดลนะคะ ที่เราแบ่งพื้นที่ ในการเรียนรู้การเก็บเมล็ดพันธุ์นะคะ ก็ทดลองเอามาปลูกในแปลง ติดคลองนะคะ อันนี้คือแปลงกลางนะคะ แปลงกลางไม่หนาไม่บางจนเกินไปนะคะ อัตราการงอกดีนะคะ แปลงกลางเนี่ยก็ ลดต้นทุน รอบการไถหนึ่งรอบนะคะ เราเรียนรู้ที่จะ พึ่งตน อันนี้เป็นแปลง ที่สามนะคะ แปลงสุดท้าย ปีนี้มีปัญหานิดนึงนะคะ คือ ไม่งอกหรือว่าอาจจะงอกแล้วเสียหายจากกาพายุฝนนะคะ ข้าวตายนะคะ เป็นการไถ หว่านครั้งที่สอง ก็ยัง เสียหายอีกนะคะ มีน้ำท่วม บริเวณที่มีที่ต่ำนะคะ ก็จะต้องช่วยกันแก้ปัญหา ต่อไปนะคะ